ขอบพระคุณสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนจังหวัดกำแพงเพชร คอนโดใจกลางเมืองกำแพงเพชรศรีเจริญวิลล่า คลินิกหมอวีปากดง บริษัทปตท.สผ.บ่อน้ำมันบางเกลือ บริษัทสุวรรณทิพย์ก่อสร้างบริหารโดยผู้ชัยสมานเจริญ กากหมูคุณหญิงนครสวรรค์ สุดคุ้มศรีเจริญซิตี้พับคอนโด โรงแรมรุ่งอรุณรีสอร์ท
มีปัญหายังไงบ้างครับลองอธิบาย
ก็มาขอความยุติธรรมครับ เพราะว่าจะมีการแต่งตั้งมีผู้สมัครอยู่2 คนครับ แต่ว่า ผู้หนึ่งยังตรวจสอบสิทธิ์ยังไม่เสร็จครับ ยังอยู่ในกระบวนการ แต่ว่ามีทางอำเภอได้แต่งตั้ง ผู้ใหญ่ไปแล้ว คนหนึ่ง แต่ทั้งผมว่าเห็นกระบวนการยังไม่เสร็จสิ้นครับ ผมเลยมาขอความเป็นธรรม แล้วก็ตามที่ชาวบ้านที่เห็นกันเนี่ยเขาเป็นคนในหมู่บ้านกิจกรรมหมู่บ้านทุกอย่างนี่เขาก็ช่วยเหลือมาตลอดอยู่ในหมู่บ้าน ไอ้ทะเบียนบ้านก็ไม่เคยย้ายออกตั้งแต่เกิด ถ้าไม่รู้ว่าเขาไปแย้งข้อไหนแล้วกรรมการไปตรวจสอบก็ คล้ายๆกับว่า เร่งด่วนเกินไป ครับมันมีหลายจุดอะที่ต้องสงสัยก็เลยมาขอความเป็นธรรมกันนะครับผม
ฮะตอนนี้พื้นที่ตรงไหนครับเนี่ย
หมู่11นะครับตำบลนิคมหมู่บ้านวังเพชรครับผม
คือที่มาวันนี้จะอยากเรียกร้องยังไงบ้าง
ใช่มาเรียกร้องขอความเป็นธรรมครับ
อืม
ชาวบ้านส่วนมากที่มากันเนี่ย เขาอยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในหมู่บ้านครับผม
ไม่ได้มาขับไล่ใคร
ครับผม
ก็ต้องลงรับสมัครพูดถึงอะพอมาอย่างนี้ก็บอกว่าไม่มีบ้าน
อืม
ทางนี้เขาไปแย้งว่า ไม่มานี่ ขอความเป็นธรรมหน่อย ไม่ได้
วิดีโอนิดนึง
เรา คนจนเนาะ ความเป็นธรรมให้หมู่บ้านหน่อยทุกวันนี้ก็
เพราะว่าเหมือนคล้ายๆจะไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมสักเท่าไหร่
อืมอืม
ขอให้มีการเลือกตั้ง
อืม
รับได้หมดค่ะ
อืม
หมู่11ถ้ากลัวไม่มา ให้เขาท้าไปด่าทีละบ้านละบ้านละบ้านเลย ด่าโลดเขาด่านะ ไปบ้านบ้านโน้นบ้านนี้นะก็ลืมบุญคุณเขา ใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับ
หนังสือสองตัวเนี่ยมันแย้งกันเลยเนี่ยมันแย้งกันชาวบ้านก็แตกแยกกันเลย
แต่ต่างคนก็ต่างมีเอกสาร
ตั้ง
ขอเลือกตั้งไม่ใช่แต่งตั้ง
เรามาเรียกร้องประชาธิปไตย
มีหนังสือนะครับ เช็คก่อนเช็คก่อนแล้วก็ยื่น
อ๋อเขียนเลย
ครับเขียนด้วยลายมือชาวบ้านแบบ ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านเหรอ
ครับเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านครับ
เป็นยังไง
ใช่มันยัง
แล้วใครได้อ่ะ
อยู่ในกระบวนการนะครับ
ตอนนี้คือผลออกมาแล้ว
เขาแจ้งสิทธิ์ผมยังเบอร์หนึ่ง
อ๋อเบอร์หนึ่งแล้วเบอร์สอง
ใช่ ไม่มีภายในหนึ่งเบอร์น่ะเขา
ตามด้วยดีนะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งแต่เบอร์สองที่ขาดคุณสมบัติกำลัง
ยัง
ใช่
ตรวจสอบ
ใช่
อยู่ในชั้นกระบวนการ
ผมอยากให้
ชาวบ้านอยากเลือกตั้งปกครองจังหวัดที่ดูเรื่องได้รับการชี้แจงจากอำเภอแล้ว
ถ้ามีแต่ทางอำเภอจังหวัดตีตกไปแล้วบอกว่า
ยังไม่ได้รับคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่เลย
ขาดคุณสมบัติแต่ว่าผม
ครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนึง
ไม่แน่ใจ ว่าเขาไม่แน่ใจนะ
ร้องของใครของจังหวัด
ของเบอร์ 2 ครับ
ใช่ใช่
เบอร์สองของเราพูดง่ายๆอะเนาะ
ใช่ครับ
เบอร์สองถึงครับ
มาสอบปากคำแล้วออกไปตรวจสอบทันทีเลยโดยไม่ผ่าน นายอำเภอขั้นตอนแรกนายอำเภอบอกว่า
ชาวบ้านเนี่ยมีจุดประสงค์มีความต้องการนะครับว่ามันจะเป็นในแนวทาง แทนการแต่งตั้ง เพราะว่ากระบวนการในรายละเอียดของปมที่ถูกร้องเรียนของเบอร์2เนี่ยก็อยู่ในเนื้อหาสาระแล้วขอให้เจ้าที่เป็นอย่างไรชาวบ้านจะได้หายข้องใจนะครับ
ก็คือตอนนี้มันไม่มีการเลือกตั้งเพราะเขาขาดคุณสมบัติ
เขาก็แต่งตั้ง
ปมมาจากว่า
มันมีผู้สมัครสองคน
มีผู้
ใช่
พอ
ไม่เอาผู้ใหญ่ที่เขาตั้งอำเภอตั้งเราไม่เอา
นะครับ 1 2 3